วันนี้เรามาปั่นจักรยานขึ้นลงภูเขาสูงกันดีกว่านะครับ แล้วก็สะสมซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ซื้อจักรยานคันใหม่นั่นเอง จะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลย มาถึงเราจะเริ่มแบบนี้ ก็คือเราปั่นจักรยานค่อยๆปั่นไปทีละนิดเพื่อขึ้นภูเขาสูงนั่นเอง ภูเขาทั้งหมดมีตั้งเจ็ดสิบกิโลเมตรแน่โอ้โหดูเราปั่นดิ โอ้โหอย่างอืดอ่ะ โอ้โหอืดมาก ขึ้นอืดสุดๆ ปั่นขึ้นแล้วก็ต้องปั่นลงนะครับ เดี๋ยวเราปั่นลงกันดีกว่า เตรียมตัวปั่นลงแล้ว พอปั่นลงก็เร็วจริง โอ้โหสุดยอดได้เงินมา สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทแล้วตอนนี้ โอเคแล้วเราก็ซื้อจักรยานคันใหม่กัน เป็นจักรยานธรรมดาราคาหนึ่งร้อยบาทนั่นเอง ซื้อเลยสวมใส่แล้ว อ่าแล้วเราก็มาสวมสัตว์เลี้ยงกัน เขาสอนเล่นด้วยนะครับ เราจะเพิ่มเพื่อนใหม่นั่นเอง ก็คือเพื่อนร่วมทางระหว่างทางเรา โอเค เป็นตัวอะไรกันนะ ชื่อคุณแมวหายากฟักตัวแล้ว อ่า ได้แมวมาแล้วหนึ่งตัวนั่นเอง ดูน่ารักสุดๆ ฟุ้งฟิ้งมาก โอเค เราไปปั่นจักรยานกัน จักรยานสีแดงดูสิว่าจะไปยังไง เหมือนจักรยานขี่เองโซ่หลุดตีลังกา ดึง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 ไปแล้ว ปั่นจักรยานแบบชิวๆ ขึ้นเนินไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงสิบสี่กิโลเมตรแรกเลย <laughs> สุดยอดไปเลย แต่ก็มันอยู่ ค่อยๆไปเทียนิดนะครับ เราจะค่อยๆเก่งขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ก็ยังกระจอกอยู่ อ่า ได้มา หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้ว ซื้อจักรยานคันใหม่กันดีกว่านะครับ เท่ จักรยานคันใหม่ชื่อว่าเท่ หูเท่จริงหรือเปล่านะ ต้องลองละ ต้องลองละ ไป ชืบ เท่ หูเท่จริง ความทนทานเราค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ เป็นหลอดพลังงานนั่นเอง เราจะปั่นจักรยานแล้วก็ต้องมีหลอดพลังงานด้วย ปั่นขึ้นเขามันก็ต้องใช้พลังงานเยอะหน่อย <laughs> เราใช้พลังงานเยอะนิดนึงในการปั่นขึ้นเขา แล้วก็ลงเขาด้วยความรวดเร็วแบบนี้ ดูขาเราซอยยิกๆเลย มีเงินหนึ่งพันแล้วก็เพียงพอที่จะซื้อสัตว์เลี้ยงแล้ว เราก็จะมีเพื่อนร่วมทางเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นเองก็คือ ก็คือตัวอะไรกันนะ แมวหายากอีกแล้ว ดูซิว่าบวกเท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม โอเค แมวระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ เราจะได้ไก่ไหมลองดู ขอ chicken chicken อ้า ได้แมวอีกแล้ว มีแมวสามตัวเลยเนี่ย ขอไก่สักหนึ่งตัวหน่อยสิ ไก่ อ่า ได้แมวอีกแล้ว เอาใส่วันนี้รักแมวเป็นพิเศษ โอเค เรามาซื้อจักรยานคันใหม่กัน ชื่อว่าภูเขาต้องใช้เงิน หนึ่งพัน อ่า เราต้องเก็บเงินละ ต้องเก็บเงินละ มาชืบ สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อย ฉันปั่นด้วยความเร็วแรงดูฉันสิขึ้นไปสูงแล้วนะ สุดยอดเลยครับเพื่อน โอ้ยดูเราดีอืดสุดๆ สัตว์เลี้ยงจะทำให้เรานั้นได้เงินมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราปั่นขึ้นปั่นลงภูเขาเราจะได้เงินมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงดีๆแล้วก็ จะทำให้เรานั้นมีเงินมากขึ้น อ่าหล่นลงมาแล้วโอ้โหสุดยอดได้เงินมา หนึ่งพันหกร้อย แล้วตอนนี้ ซื้อคันใหม่กันดีกว่า จักรยานภูเขาเลย ต่อไปเป็นภูเขาแล้วดีสุดยอดจักรยานภูเขาเราจะเป็นยังไงนะ จะช่วยทำให้เราไปถึง สิบสี่ กิโลเมตรแรกหรือเปล่านะ ไปดูกันดีกว่านะคะ สังเกตจากขวามือนะครับ สิบสี่ กิโลเมตร เป็นรูปภูเขานั่นเอง มาดูกันว่าจะไปถึงไหมนะ ไม่น่าจะถึงนะ เพราะว่าความทนทานเราพละกำลังเราตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะเนี่ย ดูดิ ยังไปได้เกือบ เรามาได้หกแล้วกันนะ หก เจ็ด อะ ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ปั่นลงจู หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้ว โอ้โห ต่อไปเป็นจักรยานคันใหม่แล้ว ก็คือจักรยานน้ำแข็งนั่นเอง สุดยอด ได้จักรยานน้ำแข็งมาแล้ว ได้เวลาลุยแล้ว จักรยานน้ำแข็งจะต้องแรงกว่าเดิมแน่นอน ดู มาแล้ว โอ้โห ดู สุดยอด แรงจริงครับ แรงจริง ไปได้ไกลด้วยบอกเลย สุดยอด โอ้โห อย่างไกล แซงแล้วนะครับเพื่อนลาก่อน ฉันอืดจังเลยรถฉัน แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนนายเพื่อนเล่นนายก็ต้องได้รถแบบว่า ไม่ธรรมดากระจอกอยู่นั่นเอง แต่รถเรานั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ลงเขาแล้ว ปิ้ว ได้เงินมาสองหมื่นหนึ่ง โอ้ยสุดยอดเลย เล่นอีกสักรอบดีกว่านะเพื่อความบันเทิง ไปแล้วทึบ โอ้ยค่อยๆปั่นขึ้นเนินขึ้นเขา อีกไม่เท่าไหร่แล้วก็จะได้ถ้วยรางวัลมาเพียงพอที่จะไปโลกใหม่ได้แล้ว มีโลกใหม่ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปโลกใหม่กัน เพราะว่าตอนนี้ต้องใช้ถ้วยรางวัลอีกห้านั่นเอง คือปั่นไปให้ถึงยอดภูเขาเพื่อรับถ้วยรางวัล โอเค แต่ตอนนี้เราต้องสะสมจักรยานไปก่อน เราต้องมีจักรยานทีละคันสองคันเล็กๆน้อยๆไปก่อน เพื่อที่จะ ไปถึงฝั่งฝันได้ ต่อไปเป็นจักรยานสลามต้องใช้ สามหมื่นหกพัน อุ้ย แต่จักรยานสลามน่าจะแรงกว่าแน่นอนเลยดูจากทรงแล้ว เพราะว่าจักรยานสลามนั้นมันแพงนั่นเอง พอมันแพงมันก็น่าจะไปได้ไกลสูงสุดแน่นอนเลยนะเนี่ย อาจจะไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างนั้นแล้วก็เราก็ต้องปั่นจักรยานไปก่อนเพื่อเก็บเงินเรื่อยๆ ชื่อค่อยๆปั่นขึ้นไป ตอนนี้เลย สิบสี่ กิโลเมตรแรกมาแล้วเกือบครึ่งทาง โอ้โห ยิ่งเล่นก็ยิ่งโหดเหมือนกัน วูชูบได้มา สามหมื่นแปดพัน เพียงพอที่จะซื้อจักรยานสลามแล้ว จักรยานสลามมาสิ ซึบซึบได้มาแล้ว เราไปลองเทสกันแต่ก่อนจะไปเราสุ่มสัตว์เลี้ยงหน่อยดีกว่า ดูซิว่าเราจะมีดวงได้ไหม ดูซิ ชุบ โอ้ได้คุณแกะอีกแล้ว ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นคุณแกะอีกแล้ว แล้วก็อีกรอบนึง ขอรอบดีๆนะ รอบนี้ โอ้ยได้คุณแกะอีกแล้วโถเอ๋ยทำไมได้แต่คุณแกะงดงามทั้งนั้นเลย ฮึบ มา เราไปปั่นจักรยานคันใหม่กันดีกว่า จักรยานสลามนั่นเอง มาแล้วสีเขียวเหนียวซับซะด้วย และแรงสุด แรงกว่าทุกๆคนเลย ไปแล้วจ้า แซงหมดนะจ๊ะ อุ้ย มีคนแรงกว่าเรา แล้วไปได้ไกลด้วย มา ชุบชุบชุบปั่นได้โหดมาก โหดจริง คันเนี้ย มาได้ไกลอยู่ ได้หนึ่งหมื่นสี่พัน หกร้อย อุ้ย ได้เงินอย่างเยอะ เดี๋ยวจักรยานคันใหม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่กันนะ ฟืบ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะดูจักรยานคันใหม่สิ ระดับมหากาพย์ด้วยเนี่ย มาลองเทสซิว่าจะแรงกว่าเดิมไหม น่าจะแรงกว่าเดิมนะ แรงกว่าเพื่อนคนนี้แน่นอน คนนั้นด้วย แล้วคนโน้นหรือเปล่า ไม่ใช่ละ ไม่มีใครแล้ว ไปแล้วจ้า โอ้โห แรงจริง แรงจริง รวมกับสัตว์เลี้ยงเราด้วยก็ได้เงินเยอะขึ้นนั่นเอง แป๊บเดียวจะใกล้จะถึงยอดแล้ว อีกอึดใจเดียวเท่านั้น ดูก่อน สุดยอดไปเลย โอ้โห อย่างแรง สุดยอด ได้เงินมาเยอะมาก ต้องได้เงินเยอะมากแน่ๆเลย โอ้ ปั่นลงแบบแรงจริง โอ้ชึบ โอ้ได้ สองหมื่นเหรอ รวมแล้วก็สามหมื่นสอง ต่อไปคันต่อไปจะเท่าไหร่กันนะ เป็นจักรยาน อุ้ย สายลุงเลย ดู ดูสิล้อ ล้อหน้าเห็นไหมโครงล้อหน้าเป็นสีชมพู มีไฟเป็นสีเหลือง มีโครงตรงกลางเป็นสีฟ้านั่นเอง โอ้โห ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อุ้ย เล่นอีกรอบดีกว่านะ จักรยานนีออน ไหนลองจักรยานนีออน โอ้โห แรงจริง ขึ้นได้สูงมาก ดีใจจริงๆ ได้ปั่นจักรยานคันใหม่เรื่อยๆเลย สุดยอด ในที่สุดเราก็เจอคันใหม่ที่ดีแล้วสำหรับเรา แต่ยังไม่ดีพอนะครับ เพราะมาได้ครึ่งทางแล้ว ยี่สิบแปด กิโลเมตร มาได้ประมาณ สามสิบ หน้า ดูจากทรงละ ชุบ แล้วก็ล่วงหล่นลงมาแล้ว ตู บอุ้ยจริงๆเรามีเงินเพียงพอที่จะไปโลกต่อไปได้แล้วนะเด็กน้อยได้เลยแต่เรายังไม่พิชิตหอคอยนี้เลยเราต้องพิชิตหอคอยนี้ก่อนนะครับเรามีถ้วยรางวัลจากการสปินมาได้มาหนึ่งร้อยถ้วยรางวัลเลย <laughs> ดวงดีจัดแต่ไม่มีดวงดีสำหรับสุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองเดี๋ยวจะไปโลกใหม่แล้วแต่ว่าต้องขออีกหนึ่งขั้นนั่นเองขอจักรยานอีกหนึ่งคันก็แล้วกันนะ เพื่อที่จะโหดโลกนี้แล้วก็ไปโหดโลกหน้าด้วย เดี๋ยวตัวชึบแล้วก็ปั่นลงอย่างงดงามโอ้ ตุ๊ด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 ด้วยความแรงโอ้โห โลกใบนี้มันจะกว้างใหญ่ไพศาลสนิกไล จุ่ม นี่เรียบร้อย มาดูจักรยานคันใหม่กันดีกว่าคันนี้แหละน่าจะทำให้เราไปถึงฝั่งฝันได้แน่นอนดูจากทรงแล้วจักรยานเรนโบว์นั่นเองไปแล้วจ้า พละกำลังดูดิเพิ่มขึ้นโอ้โหอย่างสูงอย่างงดงามดูไปได้ไกลแน่ต้องไกลแน่ๆดูจากทรงแล้ว ต้องไกลสุดๆอย่างแน่นอนจักรยานเรนโบว์เราดูดูดูโอ้โห ความทนทานตอนนี้สี่สิบแปดกิโลเมตร อุ้ย อีกหนึ่งขั้นก็น่าจะไปได้แล้วแต่ฉันจะไปโลกใหม่แล้วนะเด็กน้อยได้เลยครับเราไปลุยโลกใหม่กันดีกว่าแต่โลกนี้เราทำไม่สำเร็จอะดิเราต้องทำให้สำเร็จก่อนหรือเปล่าสตีฟ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่เราไปทดลองโลกใหม่กันก่อนดีกว่าได้เลยเราไปดูโลกใหม่กันมา สวัสดีครับสิบชัยชนะใช่ไหมครับมาโลกใหม่แล้วดูเป็นไงล่ะนี่มีเพื่อนด้วยหนึ่งคนสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อยฉันมาคนเดียวและมีอีกคนหนึ่งด้วยเพื่อนฉันเองสวัสดีครับโลกใหม่นี้ก็สวยงามจริงๆนะเนี่ยใช่แล้วล่ะโอ้ ไปแล้วไหนลองเทสจักรยานคันเรนโบว์หน่อยสิว่าจะไปถึงไหม ชื่อไปแล้วอู้ โหดู ขึ้นอย่างสูงขึ้นอย่างสูงครับ ไปได้ไกลอยู่นะ ไปได้ไกลอยู่นะเกือบครึ่งทางแล้วจักรยานคันเนี้ย แรงจริงๆโอ้โหมาได้ไกลจริงด้วยจักรยานคันนี้โหดโลกนี้แล้วก็โหดโลกหน้าด้วยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเรากลับดีกว่ากลับไปเผชิญหน้ากับโลกเก่าโลกเดิมเราดีกว่า ปั่นลงอย่างงดงามครับ ด้วยความเร็วแรงซอยขายิกยิกยิกลุยลุยเรื่อยรัวๆเรื่อยๆรัวๆนะครับโอ้โหดู โหแรงจริงสุดยอดดีโอ้โหสุดยอดในที่สุดก็มาได้ไกลแล้วโหยต่อไปเป็นจักรยานเจ็ตนั่นเองไหนลองดูซิว่าเจ็ตจะถึงยอดไหมระดับเจ็ตน่าจะถึงยอดอยู่แล้วนะ ชื่อก็บอกอยู่ว่าเจ็ตโอ้โหดูเครื่องบินเจ็ตหรือเปล่าแต่เป็นจักรยานแทนที่ไม่ใช่เครื่องบินแล้วก็แรงจริงไปได้ไกลด้วยลุยขึ้นที่สูงแล้วงดงามจริงงดงามจริงดูซิถึงยอดไหมถึงยอดหรือเปล่า ถึงยอดเลยโอ้อุ้ยไม่ให้เราชื่นชมความสำเร็จหน่อยเหรอโอ้ ได้ถ้วยรางวัลหนึ่งนั่นเองโอ้โหกว่าจะมาถึงยอดได้ใช้เวลาอย่างนานแสนนานแต่ก็นะไม่ให้เราชื่นชมผลงานเราเลยไหนขออีกรอบสิไปดูเส้นชัยอีกสักรอบ ไหนดูหน่อยชุบมาปั่นขึ้นที่สูงแล้ว ขึ้นไปชุบขึ้นตอนนี้มาได้ไกลด้วยแล้วก็สูงมากๆเลย คือไปแล้วไปแล้วไปแล้วชูบขึ้นที่สูงนะครับดูซิว่าจะถึงถึงยอดละถึงยอดดูดูความสำเร็จ ดูความสำเร็จครับเส้นชัยก็มีแค่นี้เองเหรอเนี่ยโอ้ สุดยอดไปเลยเส้นชัยก็มาได้ไกลอยู่สุดยอดแล้วต่อไปก็ไปลุยโลกที่เราเพิ่งเคยพาไปนั่นเองก็คือโลกสองเป็นโลกแห่งทะเลทรายนั่นเองสุดยอด ดี วู้ฮู้โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูสิ่งตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย